สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็จะเป็นดวงความรักของเดือนแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะว่าความรักของคุณในเดือนแห่งความรักนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ birth chart เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเปิดออกเป็น 3 part เช่นเดิมค่ะ นั่นก็จะเป็น part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเมย์พูดเร็วจนเกินไป หรือคุณต้องการที่จะปรับความเร็วนะคะ เมย์แนะนำให้คุณนะคะ กดไปที่ฟันเฟืองนะคะของ YouTube ค่ะ และกดเร่งความเร็วหรือว่าต้องการที่จะให้วิดีโอช้าลงก็สามารถที่จะปรับได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะเช็คดวงความรักของคุณกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดวงความรักของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยเนาะ ขอดูดวงคนโสดเดือนกุมภาพันธ์นี้หน่อยค่ะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าชาวราศีเมถุนบางท่านคุณสนใจแต่ในเรื่องของการงานอะการหาเงินแบบนี้ค่ะ เหมือนคุณแบบไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่อะนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของคุณมันก็ดูโอเคอยู่แล้วอะคุณก็รู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณมันดูราบรื่นดีอะคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าโหยหาความรักขนาดนั้นนะคะ คือคุณก็สามารถที่จะมีชีวิตของคุณอยู่ได้ แล้วก็ดูมีความสุขกับชีวิตของตัวเองดีอะประมาณว่าถ้ามีก็จะต้องมีให้ดีกว่าอยู่คนเดียวอะเนาะ ชาวราศีเมถุนในบางท่านคุณปิดใจในเรื่องของความรักด้วยนะ บางท่านคุณอาจจะเป็น single mom หรือว่าเป็น single dad อะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะ เมย์รู้สึกว่าสำหรับคนโสดในบางท่านน่ะ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมา ความรักมันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคในหลาย ๆ เรื่องที่เกิด กับความรักของคุณเมื่อครั้งก่อนนะคะ มันเลยทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณควรที่จะปิดใจ จริงๆอะมีคนอยากเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเยอะนะ ชาวราศีเมถุน แต่เพียงแค่ว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้โอเพนสำหรับทุกคนอะ คุณแค่ อยากที่จะเลือกคนที่ใช่ที่สุดอะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเมย์ว่ามีคนเข้ามาแต่ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันขี้เกียจคุยอะฉันขี้เกียจที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้อะนะคะ เมย์เห็นไพ่ของ การที่ คุณรู้สึก สนุกสนานกับชีวิตของตัวเองอะอย่างเช่นมีอิสระกับชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะใช้เวลาอยู่กับลูกของคุณ คุณก็อยากที่จะสนใจลูกของคุณ เอาจริงๆในเดือนนี้เมย์เห็นไพ่ของตัวตนของคุณขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยอะ เมย์เห็นไพ่ของการที่ คุณ ยังรักอิสระอยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะมีความสุขกับตนเองอยู่อะค่ะ ขอดูหน่อยว่าในเดือนนี้คุณจะมีใครเข้ามาไหม ชาวราศีเมถุนคะ ไม่ว่าในเดือนเนี้ยคุณจะได้เจอกับคนสองคน สองบุคลิก ที่แบบจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณจะได้เลือกแหละ แต่ทีเนี้ยคือประเด็นเลยอะ เมย์อยากให้คุณแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป กับคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คนที่เข้ามาเนี่ยเมย์อยากให้คุณเช็คให้ดีๆก่อนค่ะว่าเขามีครอบครัวหรือยัง เขาแต่งงานหรือยัง เขามีแฟนหรือยังนะคะ แล้วสำหรับชาวราศีเมถุน เมย์ว่าคนที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณมันมีคนใดคนหนึ่งในช้อยของคุณเนี่ย เขาดูร่ำรวยมากๆ แล้วก็ดูมีฐานะดี โปรไฟล์ดีค่ะ แล้วก็อีกคนนึงอะ เมย์อยากจะบอกว่าคนเนี้ยเขาเป็นนักรักตัวยงเลย คุณอาจจะเห็นว่าตัวเขามีเสน่ห์มากๆ ปากหวาน พูดจาเก่ง หวานล้อมคนเก่ง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ช่างพูดช่างจาแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เมย์อยากให้คุณเช็คให้ดีๆว่าการพูดของเขา สิ่งที่เขาพูดเนี่ย คุณเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน คุณอาจจะได้เจอกับคนที่เขาแบบมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็อาจจะมีความเจ้าชู้อยู่ด้วยนะคะ จริงๆก็สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้มันก็มีคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่า คุณอาจจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า แล้วก็อาจจะยังไม่ได้แบบถูกใจคุณขนาดนั้นในเดือนนี้นะคะ ขอให้คำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ ไม่ว่านะอะไรที่เป็นความสุขของคุณหรือคุณรู้สึกว่า คุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกสบายใจอะ ไม่ว่าคุณอยู่ตรงนั้นก็ดูโอเคนะสำหรับในเดือนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็ดีกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวแล้วคุณดูแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองดีอะค่ะ ไม่ว่าคุณอยู่ณจุดๆนั้นอะมันก็ดูโอเคแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆ คนที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้คุณอาจจะต้องคัดกรองเป็นพิเศษ อย่างกับที่เมย์บอกเลยก็คือมันจะมี2บุคคล 2 energy ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้อะค่ะ ให้คำแนะนำของคุณนะคะเขาอยากจะแนะนำให้กับคุณนะว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะได้รับของขวัญที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นของขวัญที่ดีกับตัวคุณเอง คุณจะได้รับของขวัญที่มันคู่ควรกับคุณ แล้วก็เป็นของขวัญที่คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจที่จะเป็นเจ้าของมัน ไม่รู้สึกว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะได้เจอกับของขวัญที่มันเป็นของคุณ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามาเป็นของขวัญให้กับชีวิตของคุณ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะรอนานนิดนึง หรือว่าคุณอาจจะต้องคัดกรองคนมากมายที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวราศีเมถุนไม่อยากให้คุณเปิดใจนะคะ ลองเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณดูอะค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะว่าคุณจะต้องคัดกรองคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วยอะค่ะ เอาจริงๆแล้วในเดือนนี้ก็จะมี2 energy นั่นแหละที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แล้วก็ไม่อยากให้คุณระวังในเรื่องของคนที่เขามีคนที่เขาจริงจังอยู่แล้วด้วยนะคะ ในเวลานี้ไพ่อยากให้คุณแบบสนุกสนานกับชีวิตของตนเองค่ะ อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรมากค่ะ ค่อยๆดูๆกันไปค่ะ สนุกสนาน แล้วก็ถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นละกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันค่ะ ราศีเมษ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะมาเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขา ความรู้สึกของคุณและเขาสามารถที่จะสลับกันได้นะคะ ไม่จะอ่านเป็นตัวคุณนะคะ ก็จะได้ง่ายดีเนาะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนเลยนะ ทำไมชาวราศีเมถุนคุณหันหลังให้กับเขาแล้วเหรอคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้แล้วหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะที่คุณกับเขาเพิ่งจะทำความรู้จักกัน ไม่ใช่แบบการวนกลับไปวนกลับมาแบบนี้ แต่ว่าเป็นการสานความสัมพันธ์กันในครั้งแรกกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดู ชิลมาก ไม่บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้ดูชิลมากๆเลยค่ะ ดูแบบสบายๆมากๆเลยอะค่ะ บางท่านคุณดีลกับคนที่เขาเป็นต่างชาติต่างศาสนากับคุณเนาะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเลยคือคนที่คุณดีลอยู่ด้วยอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมที่ดี หรือว่าแวดวงสังคมของเขาอะ เหมือนนับถือเขาให้ความเคารพเขาหรือว่า เขาเป็นที่ยอมรับของผู้คนในสังคมที่เขาอยู่อะเนาะ บางท่านคุณมีความแตกต่างในเรื่องของฐานะสังคม รวมถึงหน้าที่การงาน หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอายุก็ได้นะคะ เอาจริงๆเลยในบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณเข้าไม่ถึงคนคนนี้ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างคุณกับเขาอะเนาะ ในบางเคสความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะมีคนที่เขาจริงจังอยู่แล้ว หรือว่า เขาอาจจะเหมือนกับ มีคนที่ เขาสนใจอยู่แล้วด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะอาจจะเป็นแบบ คนในครอบครัวเขาที่ดูแบบเข้มงวดมากๆ หรือว่าดูห่วงลูกสาว ดูห่วงลูกชายมากๆแบบนี้เนาะ คุณดีลกับคนที่เขาฉลาด ไม่ว่าหน้าที่การงานเขาอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคุณครูหรือว่าการให้คำแนะนำหรือว่าการให้ความรู้เกี่ยวกับ บุคคลนะคะ เกี่ยวกับผู้คน บางท่านความสัมพันธ์นี้มันเกิดจาก friend zone มันอาจจะครอง friend zone มานานแล้วอะค่ะ อาจจะครอง friend zone มานานแล้ว อาจจะเริ่มจากเพื่อน รู้จักกันเป็นเพื่อน ไม่ว่าคนคนนี้เขาดูประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่องของชีวิตของเขามากๆเลยอะเนาะ มันเลยทำให้ชาวราศีเมถุนในบางท่านเนี่ย คุณต้องกลับมาชั่งใจตัวเองอยู่หลายครั้ง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างคุณกับเขา คุณไม่สามารถที่จะเข้าไปในชีวิตของคนคนนี้ได้แบบ 100% เต็ม เพราะว่ามันยังมีช่องว่างหรือว่ายังมีเส้นบางๆกั้นคุณและเขาอยู่นะคะ ด้วยความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ชัดเจนด้วย แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ friend zone ด้วยที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะขยับความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้ หรือว่าเวลาจะขยับความสัมพันธ์กับเขา คุณอาจจะต้องแบบ คิดเยอะสักนิดหนึ่งอะ แบบกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วมันจะกระทบกับตรงไหนไหม หรือว่าถ้าเข้าไปมากกว่านี้เขาจะรำคาญเราไหม เขาจะอะไรยังไงกับเราไหมนะคะ เดี๋ยวขอดูในเดือนแห่งความรักของคุณหน่อยนะคะ ว่าความรักของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไม่อยากให้คุณระวังในเรื่องของการทะเลาะกันเป็นอันดับแรกเลยอะค่ะ ในเดือนแห่งความรักนี้คุณจะต้องรู้สึกสนุกสนานกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็รู้สึกปล่อยชิลอะสบายๆ ในเมื่อเขาสบายๆ คุณก็อาจจะต้องสบายๆบ้างอะนะคะ ไม่ว่าในเดือนแห่งความรักเนี้ยคุณน่าจะ มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มั่นใจกับเรา หรือถ้าเขาไม่ชัดเจนกับเราอะ เราก็สามารถเลือกคนที่แบบเขาจะชัดเจนกับเราได้ เหมือนคุณเริ่มเปิดใจให้กับคนใหม่ๆแล้วอะ ชาวราศีเมถุน ถ้าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีในเรื่องของศีลธรรมเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณน่าจะเหมือนกับ อยากรักษา ความถูกต้องเอาไว้อะค่ะ อยากทำอะไรให้มันถูกต้อง ทำไมในเดือนนี้ไม่เห็นว่าคุณจะ ต่อต้านคนคนนี้อะ เหมือนคุณจะกลับมาปกป้องความรู้สึกของตนเองอะค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากใช้เวลาอยู่กับตนเองมากกว่า คุณจะรู้สึกสนุกสนานกับชีวิตของตัวเองละ คุณไม่อยากที่จะไปอะไรกับเขาละ และ ในเดือนแห่งความรักของคุณแม้ว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณเปิดใจ ถ้าคุณไม่ยึดติดกับคนคนนี้มากจนเกินไป จนคุณปิดกั้นตนเองอะ ไม่ว่าคุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ ที่เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ แล้วคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไม่ว่าเขาดูโปรไฟล์ดีมาก ดูโปรไฟล์ดี ดูมีฐานะนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขามีเงิน แล้วก็มาพร้อมกับความรัก แต่ทีเนี้ยเลยคือคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ ในเดือนแห่งความรักของคุณไม่ว่าคุณจะตั้งหน้าตั้งตาทำงาน คุณจะอยู่กับชีวิตของตัวเอง แล้วก็สนใจเรื่องของตัวเอง คุณอาจจะเหมือนกับอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของตัวเองอะกับคนที่คุณถามถึงไม่ว่าเขาดูชิลมากอะค่ะ ในเดือนนี้ไม่ว่าเขาก็ยังดูชิลอยู่อะ และยิ่งถ้าเขามีครอบครัวแล้วอะไม่ว่าเขาจะเหมือนกับ ต้องไปใช้เวลากับครอบครัวของเขา และสุดท้ายอะมันจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่รู้สึกเหนื่อย ที่คุณจะต้องแบกความรู้สึกของตัวเองไปในทุกๆที่อะแต่เมย์ว่าเขาดูชิลมากๆเลยนะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณ เขาก็อาจจะมาหาคุณหรือว่าส่งข้อความมาหาคุณอะแต่เวลาที่เขาอยู่กับคนในครอบครัวของเขาอะมันจะกลายเป็นคุณที่รู้สึกแย่ มันจะกลายเป็นคุณที่รู้สึกเหนื่อยอะนะคะ เมย์ว่าเอาจริงๆเลยคนคนนี้เขาดูชิลมากเกินไป ชาวราศีเมถุน เขาดู สบายๆมากๆเลย มันจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่รู้สึกเหนื่อย ที่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแค่คุณคนเดียวอะที่ต้องพยายาม ที่ต้องเข้าหาเขา ที่ต้องเป็นคนรอ ที่ต้องเป็นคนอดทน บางท่านเนี่ยคุณเอาคนคนนี้ออกจากความคิดของคุณไม่ได้เลยนะ บางท่านคุณอาจจะมีความระแวงด้วยว่าเขาแอบคุยกับใครไหม เขามีคนอื่นๆอีกไหม มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกไหม แบบนี้ค่ะ ถามถึงความชัดเจนของคุณและเขาเมย์ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นในเดือนแห่งความรักนี้อ่ะ ขอดูหน่อยว่าวันวาเลนไทน์เนี้ยเขาจะแบบ มีของขวัญอะไรมาให้คุณไหม เมย์ว่าไม่ คุณอาจจะต้องแบบนัดเขาหรือว่าอาจจะเป็นคุณนั่นแหละที่อาจจะแบบเซอร์ไพรส์เขาอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับตัวเขาเมย์ว่าถ้าจะให้มาเซอร์ไพรส์คุณเมย์ว่าคงยังอะค่ะ แล้วก็ในเดือนนี้สิ่งที่เมย์เห็นก็คือคุณจะรู้สึกว่า อยากเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆบ้างนะคะ มีแหละ มีคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจ แล้วเมย์รู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอะเขาดูดีมาก ขอให้คำแนะนำให้กับคุณหน่อยเนาะ ในบางท่านนะ มันมีโอกาสที่คุณจะไม่เลือกเขาแล้วอะมันมีโอกาสที่คุณจะเลือกตัวเองแล้วก็ move on และไพ่คำแนะนำอะค่ะ อยากจะบอกกับคุณว่าทุกๆการตัดสินใจของคุณอะ มันดีที่สุดแล้วสำหรับตัวคุณเองอะ ณ ช่วงเวลานั้นที่คุณตัดสินใจอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าทางเลือกเนี้ยมันดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าในเวลานี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันหนัก คุณต้องแบกอะ แล้วคุณรู้สึกว่าเราอยากวางแล้วอะ คุณสามารถที่จะวางได้นะคะ ให้คำแนะนำอะบอกเนาะว่าทุกๆการสูญเสียของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณเสียไปอะ คุณอาจจะได้สิ่งใหม่ที่มันดีกว่าก็ได้นะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่เขาดีกว่าคนคนนี้ก็ได้นะ ขอให้คำแนะนำให้กับคุณอีกใบหนึ่งเนาะ เอาจริงๆแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่มั่นคง ไม่ต้องใช้คำว่ามันดูไม่มั่นคง คือคุณได้ไพ่บ้านอะ คุณได้ไพ่ของบ้าน แต่บ้านหลังเนี้ย มันถูกสร้างด้วยไม้แค่ท่อนเดียว และไม่รู้สึกว่าความหมายของไพ่ใบเนี้ยที่คุณได้อะ มันหมายถึงความไม่มั่นคง แม้ว่าคุณจะสร้างบ้านนะ แต่คุณดันไปสร้างบ้าน บนฐานที่มันไม่มั่นคงอะ บนเสาที่มันมีแค่เสาเดียว แล้วมันจะต้องแบกรับบ้านทั้งหลังเอาไว้อะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณอยากได้บ้านที่มันมั่นคงจริงๆอะ คุณอาจจะต้องสร้างบ้านในพื้นที่ที่มันมั่นคงกว่านี้ อย่างเช่นความรักอะค่ะ ถ้าคุณจะสร้างความรักกับใครบางคน คุณจะต้องสร้างความรักที่ ไปพร้อมกันทั้งสองคน ช่วยกันสร้างทั้งสองคน หรือว่าให้บ้านหลังเนี้ยมันมีเสาสองเสา แต่ตอนเนี้ยคือบ้านหลังเนี้ยมันมีเสาแค่เสาเดียวอะ เหมือนกับตัวคุณอะแบกบ้านทั้งหลังเอาไว้ แต่อีกคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ร่วมแบกไปกับคุณน่ะ คุณอาจจะเป็น the แบกเลยอะ แต่ว่าเขาดูสบายๆมากๆ เขาดูชิลมากๆ เขาดูแบบไม่อะไรเลยอะ แล้วไพ่คำแนะนำอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า สุดท้ายแล้วอะ การที่คุณสูญเสียความรักที่มันไม่มั่นคงไปอะ มันอาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับความรักที่มันมั่นคงกว่านี้ หรือว่าเป็นความรักที่เหมาะสมกับคุณมากกว่านี้ และเขารักคุณมากกว่านี้อะ ขอดูลัคนาราศีของคนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วย แล้วก็รวมถึงคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วยนะคะ ราศีแรก ราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีกรกฎค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ราศีมีนนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่เป็นกำลังใจให้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงความรักของคนมีคู่กันต่อเลยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาความรู้สึกของคุณและเขาสลับกันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นตัวคุณนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายดีเนาะเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณและเขากันก่อนเลยค่ะ ถ้าคุณเลิกกันไปหลายปีแล้วเนี่ยคุณดู part ของคนโสดได้เลยนะคะ สามดาบมาเลย ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับคนคนนี้ หรือว่ามีการตกลงกับคนคนนี้แล้ว มีการพูดคุยกันแล้ว ทีนี้ก่อนที่เขาจะไปหรือว่าก่อนที่คุณจะตกลงกัน มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเสียใจ แล้วก็เจ็บปวดกับการกระทำของเขา ถ้าไม่ใช่การกระทำของเขาก็จะเป็นคำพูด บางท่านคุณแต่งงานกันแล้วนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แต่งงานเป็นครอบครัวกันอะคุณก็จะเหมือนกับเป็นคู่ให้สังคมได้รับรู้แล้วว่า ฉันคู่กับคนคนนี้นะ แบบเนี้ย บางท่านคุณมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ แล้วไม่ว่า เวลาที่คุณจะทำอะไรอะลูกเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงมาเป็นอันดับแรก สำหรับบางท่านไม่เห็นไพ่ของการ move on บางท่านตอนนี้คุณอาจจะ หิวใจอยู่ หรือว่าพยายามที่จะทำใจกับความสัมพันธ์นี้อยู่ พยายามไม่ไปรื้อฟื้น พยายามไม่ไปสนใจ พยายามอยู่กับตัวเอง แล้วก็สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของคุณอย่างเช่น การหาเงินหน้าที่การงาน แล้วก็บุตร แต่สิ่งที่ไม่เห็น จากหน้าไพ่ก็คือ ความสัมพันธ์นี้ มันมีการทำลายความรู้สึกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคู่คุณหันหลังให้กันและกันแล้วด้วย เดี๋ยวขอดูในเดือน กุมภาพันธ์นี้หน่อยค่ะ เมย์ว่าคุณได้ปลดปล่อยจากกันและกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เมย์ว่าคุณจะไม่พยายามแล้วนะ ตอนนี้คุณน่าจะต่างคนต่างอยู่หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณนะคะมันมีช่องว่างเรียบร้อยแล้วถามว่ามันมีความรักให้กันและกันไหมเมย์ว่ามันยังเหลืออยู่นะในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักความผูกพันมันยังคงมีเหลืออยู่ค่ะแต่ทีเนี้ยเลยคือสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ยมันก็หนักหน่วงเหมือนกันนะมันเลยทำให้คุณนะคะมีความรู้สึกชั่งใจแล้วก็สับสนในบางครั้งกับตัวคุณเองว่าคุณจะให้อภัยเขาอีกดีไหมหรือว่าคุณจะไปกับชีวิตของตัวเองดี อย่างกับที่เมย์บอกก็คือมันมีความสับสนเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันมีความเจ็บปวดอยู่ในความสัมพันธ์นี้สองเลยค่ะมันมีความรักอยู่ด้วยมันมีทั้งความเจ็บแล้วก็มีทั้งความรัก แต่สำหรับชาวราศีเมถุนในบางท่านคุณเลือกที่จะ move on มากกว่าแล้วก็ให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบ friend zone หรือว่าคนรู้จักกันแค่นั้นก็พอ เพราะว่า บางท่านเนี่ยคู่ของคุณเขาอาจจะโกหกคุณแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันมีครั้งแรกมันก็ต้องมีครั้งต่อไป เขาก็โกหกคุณอยู่เรื่อยๆถามว่าคุณจับได้ไหมไม่ว่าคุณจับได้ถามว่าคุณรู้ไหมไม่ว่าคุณรู้ แต่เพียงแค่ว่าคุณจะพูดหรือว่าคุณจะไม่พูดแค่นั้นเองอะค่ะ ไม่ว่าคุณรู้ทุกอย่างแหละว่าเขาอะอาจจะมีคนอื่นหรือว่าเขาอาจจะติดเพื่อนมากจนเกินไปแล้วเขาก็แบบโกหกคุณว่าเขาไปทำงานอะไรแบบเนี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอะมันไม่ได้เป็นไปแบบนั้นมันไม่ได้เป็นไปอย่างกับที่เขาพูดถามว่าคุณมีเซนส์ไหมไม่ว่าคุณสัมผัสได้ว่าคู่ของคุณกำลังโกหกคุณอยู่หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขากำลังโกหกคุณหรือว่าแอบไปทำอะไรลับหลังคุณมันเลยทำให้ชาวราศีเมถุน คุณรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในจุดนี้อีกแล้วอะ คุณไม่อยากทนอยู่ในจุดนี้อีกแล้วมันเลยทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะคุณเริ่มที่จะ move on กับตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองในหลายๆเรื่องเริ่มออกผจญภัยกับชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไม่ว่าคุณจะเลือกตัวเองเป็นหลัก แล้วแม้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะเขาฮีลคุณอยู่เขาพยายามช่วยเหลือคุณอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ move on แล้วคุณเปิดใจคุณอยากที่จะมองหาความรักครั้งใหม่ไม่ว่าคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่กับคนที่เขาร่ำรวยหรือว่ากับคนที่เขามีฐานะแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แต่ทีนี้เลยคือชาวราศีเมถุนคุณจะต้องเปิดใจด้วยคุณจะต้องเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่เขาจะได้เข้ามาดูแลคุณได้เข้ามาทำหน้าที่นี้กับคุณ ไม่ว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเขาน่าจะเลือกคนที่คู่ควรกับคุณมาให้คุณนะคะแต่เพียงแค่ว่าคุณจะรับไว้ไหมอันนี้คือการตัดสินใจของคุณแต่สิ่งที่เมย์เห็นตามหน้าไพ่ของคุณและคู่ของคุณอะเมย์ว่าในเดือนแห่งความรักเนี้ยคุณน่าจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะคะคุณน่าจะไปต่อกับชีวิตของตนเองแหละเพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็ดูเหนื่อยมันก็ดูหนักหน่วงแล้วก็คุณจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนสองคนสำหรับในบางท่านนะคะ ขอดูคำแนะนำ ไพ่คำแนะนำของคุณนะคะ ไพ่คำแนะนำของคุณบอกว่า คุณจะต้องอนุญาตให้ตนเองเป็นผู้ได้รับบ้าง ถ้าที่ผ่านมาคุณให้คนอื่นมาเยอะแล้ว มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้อง ให้ตัวเองอะได้เป็นผู้รับบ้าง อย่างน้อยๆอะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ให้คนอื่นมามากมายแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องให้กับตัวเองบ้างค่ะ มอบความสุขให้กับตนเองบ้าง มอบเสียงหัวเราะให้กับตัวเองบ้างนะคะ เนี่ยมันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณอะจะรับไหม ชาวราศีเมถุน ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไหม คุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆหรือยัง ในเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนคุณจะต้องชื่นชมตัวเองให้มากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าในเวลาเนี้ยคุณจะกำลังเจอกับอะไรอยู่ หรือคุณกำลังเจอกับสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่าคุณจะต้องแบกรับ หรือจะต้องต่อสู้มากแค่ไหน สุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะต้องชื่นชมตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่คุณเป็นคนเก่งมากๆ ที่คุณผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้อย่างมากมาย แล้วก็มาได้อย่างเก่งมากๆอะค่ะ คุณต้องขอบคุณตัวเองอะ คุณอาจจะคอยให้กำลังใจคนอื่น คุณอาจจะคอยให้คำปรึกษาคนอื่น หรือว่าเป็นที่ปรึกษาสำหรับคนอื่นแบบเนี้ย หรือว่าเป็นผู้ให้มามากมาย มันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องให้คำชื่นชมกับตัวเอง แล้วก็ให้การเคารพตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากแนะนำให้คุณได้ทำ แล้วเมย์มองว่าสุดท้ายอ่ะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณอ่ะ มันจะนำพาโอกาสดีๆ แล้วก็ความสุขเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ขอเพียงแค่ว่าตัวคุณนะคะ จะต้อง ออกผจญภัยกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองซะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะต้องสู้กับอะไรอยู่ หรือว่ารับมือกับอะไรก็ตาม ตอนนี้คุณต้องเป็นผู้ให้ตัวเอง ให้การขอบคุณ คุณจะต้องขอบคุณตัวเอง แล้วก็ให้สิ่งดีๆกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอ ดูลัคนาราศีของคู่ของคุณ แล้วก็รวมถึงคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณหน่อยนะคะ ราศีมีน ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีเมษนะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนขอให้คุณมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ